ขอเชิญนักแสดง Boy in Love 3 2 1
ไอ้กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่
เอาจริงๆก็เวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ยเราเหมือนไปเล่นถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยเราก็จะแบบปลดปล่อยความเครียดด้วยการที่แบบมานั่งคุยเล่นมานั่งคุยกันแหย่นู่นแหย่นี่กันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตวัยรุ่นกันในกองเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบเราเจอกันแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบใช้การเล่นการละลายพฤติกรรมซึ่งกันและกันด้วยครับผมพูดว่ามันคือมวลความสุขของกองดีกว่า
แค่เจอเธอฉันก็ช็อตช็อตช็อตใจนั้นเต้นจนแทบระเบิด เก็บอาการไว้แทบไม่อยู่เพราะความน่ารักของเธอฉันไม่
ใครที่แกล้งที่สุดในกองนะครับ นับ1 2 3นาทีนะทุกคน1 2 3
ไอโชว์มีเลี้ยวด้วยไอโชว์มีเลี้ยว
ใครเลี้ยวทำไมถึงเป็นผมอ่ะ
ทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาเราถ่ายซีรีส์เนี่ยมันก็ต้องใช้แรงเยอะทุกคนก็ต้องย่อมมีการพักผ่อนบ้างอาจจะงีบสัก5 นาที10 นาที
สมมติมิกหลับอยู่
สมมติมิกหลับอยู่สมมติผมเป็นพี่ปาแปงนะจะเริ่มแล้ว มิกมิกมิกใครปลุกมิกบอกพี่เลยนะเข้าใจไหมมิกนอนต่อไม่ได้เลยนะ
ได้ครับ
เขาจะเป็นอย่างนี้กับทุกคนไม่มีใครยังไม่เคยโดนในเนี้ย
พี่เข้าใจเปล่าเวลาใครปลุกผมเข้าใจว่าเวลาเราตื่นขึ้นมามันจะมีงวงเงียมันจะเฮ้ยปลุกทำไมยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยผมก็เลยเดินเข้าไปสะกิด ว่าเอ้ยหลับอยู่หรออะไรเงี้ยใครปลุกบอกพี่อะไรเงี้ยนี่ความเป็นห่วงผมคุณมองเป็นแกล้งได้ไงเนี่ย
น่ารักจังเลยพี่